สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยในรายการรีวิวและแนะนำเกมมือถือน่าเล่นนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็มีเกม มาแนะนำอีกแล้วกับเกมที่มีชื่อว่า Dynamons 2 นะครับ อันนี้จะเป็นแนวเหมือนเลี้ยงมอนอะไรอะเหมือนคล้ายๆโปเกมอนนะครับ เอามอนมาต่อสู้ไปจับมอนมาร่วมทีมนะครับผม อันนี้ก็เป็นภาค 2 แล้ว ซึ่งภาคแรกผมได้เล่นไว้นิดหน่อย นะฮะ ก็จะ คล้ายๆกันแต่ว่าภาค 2 จะมีการอัปเกรดเรื่องสกิลเข้ามานะครับ ให้น่าเล่นมากยิ่งขึ้น จะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปดู gameplay กันเลยครับ นี่ เข้ามาแล้ว นี่ก็เป็นหน้าตา interface ของเกมนี้นะครับ จะไม่มีอะไรให้วุ่นวายเลยเล่นง่ายมาก เป็นเกมฟรีด้วย แล้วก็ ไม่ต้องต่อเน็ตก็เล่นได้ นะฮะ อันนี้ผมลองแล้ว โอเค หน้านี้นะฮะ เริ่มต้นมา มันก็จะมีติวเตอร์สอนนิดหน่อย แล้วก็มีมอนให้เราเลือกได้3ตัว นะฮะ ซึ่งผมเลือกมาก็คือไอ้เจ้าเพนกู้เนี่ยครับ <laughs> จะชื่อว่าเพนกู้ นะฮะ แล้วก็จะมีอีก2ตัวเป็นธาตุไฟ น่าจะเป็นในตัวฮอปช็อปเนี่ยนะครับ แต่ว่าไม่ต้องไปกังวลมากกับ3ตัวแรก เลือกตัวอะไรก็ได้ เพราะเดี๋ยวเล่นไปตามทางก็จะเจอเองนะฮะ โอเค ก็ มาเริ่มกันเลยฮะ เริ่มจากหน้าแรก อันนี้ มันจะให้เรา เล่นไปเรื่อยๆนะครับ บางทีถ้าเพื่อนๆมาถึงมันจะยังเปิดแมปไม่หมดแบบนี้ เราก็ต้องปรับ พวกคนเนี่ยไปเรื่อยๆ มันก็จะเปิดไปเรื่อยๆเนี่ยมาถึงตรงนี้ละเนี่ยตัวนี้เป็น ด่านถัดไป นะฮะที่ผมต้องปราบมันเพื่อจะเปิดไปเจอไอ้บอสตัวแดงๆนี่ แต่ตอนนี้เรากำลัง หาทีมหาลูกทีมอยู่ครับ จะไปจับตัว มังกรน้ำ ซึ่งยังจับยังไงก็จับไม่ติด <laughs> นะฮะโอเค ก็เมนูในนี้นะครับ ด้านบนก็จะเป็น เงินนะครับ อันนี้เงินแล้วก็เปิดปิดเสียงนะครับ แล้วก็มี shop เกมนี้ก็จะมีขายเป็นแบบเหมือนถุงนะครับ chest นี่คือกล่องสมบัติ มีทั้งแบบ80 บาทเนี่ยได้พวก ผลไม้ไว้เพิ่มค่าสถานะในการต่อสู้นะครับ แล้วก็อันนี้ clue chest จะได้หิน level up เกมนี้มันต้องใช้หินถึงจะ level up ได้นะครับ ต้องเก็บให้หลอดเต็มปุ๊บ แล้วก็ต้องมาใช้หินอีก ซึ่งวุ่นวายนิดนึง อันนี้ก็เป็น mega chest ก็จะมีโอกาสสุ่มได้3อย่างนะครับ แล้วก็ item อันนี้จะมาเป็นแพ็คเลย เป็นแพ็ค ยาเติมเลือดนะฮะ320 แพ็ค Catcher Pack นะครับ จับไว้จับมอน แล้วก็ ไอ้พวกหินที่เอาไว้ level up นะ โอเค ก็จะประมาณนี้ใน shop นะฮะจริงๆเนี่ยข้างล่างก็จะมีขายของด้วยนะ ขายเงินเกมนี้เงินค่อนข้างหายากครับเห็นไหมว่า450โกเนี่ยจะขายตั้ง110 บาท แต่ว่า มันจะมี ให้ดูโฆษณาครับเราจะได้20ทอง ซึ่งผมกดดูแม่งไป หลายสิบรอบมากจนมันไม่ให้ดูแล้ว <laughs> ต่อมา ไอเทมครับก็เมื่อเราซื้อแล้วไอเทมมันก็จะ เราเก็บไอเทมได้อะไรเงี้ยก็จะมาอยู่ในนี้มีอะไรบ้างก็ว่ากันไปแล้วก็ทีมครับ นี่เห็นไหมครับผมมีมังกรหญ้าเนี่ยไอตัวใบไม้เนี่ย ก็ไปล่าไปเดินไปเจอครับแล้วก็ค่อยๆจับแม่งฟุกจับมาได้เก่งมากครับ เนี่ยพลังสูงมาก เลเวลสูงด้วย เทียบกับตัวอื่นดูค่าพลัง นะฮะ โอเค ในหน้านี้ก็จะไม่มีอะไรเลยครับเราสามารถเอามอนไปต่อสู้ได้ทั้งหมด3ตัว แล้วก็ ตัวสำรองเต็มที่ได้อีก6ตัวนะครับถ้าเกินกว่านี้เราก็ต้องลบตัวเก่าทิ้ง ซึ่งในนี้ ก็จะมี ให้ดูค่าพลังแล้วก็มี skill บอกเนี่ย skill ทำอะไรได้บ้าง นี่ครับนี่ Rainbow Beam แล้วก็ Spore Shot นี่ต้องรอเลยว่า19ถึงจะปลดล็อก skill สุดท้ายออกมานะครับ ตัวอื่นก็เช่นกัน และเกมนี้จะไม่มีค่าพลังงานแต่ว่าจะใช้เป็น เวลามอนเราเลือดลดเนี่ยครับแม่งก็ต้องใช้เวลา นานอ่ะกว่าจะเลือดเพิ่มขึ้นมายิ่งเลเวลเยอะๆยิ่งนานอย่างไอ้มังกรตัวนี้เลเวล16รอ6ชั่วโมงกว่าเลือดจะเต็ม ไอ้ตัวเลเวลน้อยๆก็รอแบบ ครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือยิ่ง เล่นไปสักพักจะเลือดจะหมดเราก็ต้องไปซื้อไอ้แพ็ค เนี่ยไอ้แพ็ค medicine มาเพื่อมาเติมนะครับ เติมเลือดมันถ้าจะเล่นต่อ ก็ไม่มีอะไรแล้วนี่มอนแต่ละตัวก็จะความสามารถต่างกันออกไปมีธาตุเกมนี้จุดเด่นคือเราต้องจัดทีมดีๆครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะให้ดูกัน อันนี้เราจะไป สู้นะครับไอฉากที่เป็นตกใจแดงๆนี่คือ เดินไปแล้วจะเจอ มอนตามทางนะครับ จะสู้ก็ได้เนี่ยก็มี skill ให้ใช้หรือว่าจะกดตรงบวกก็จะมีให้เปลี่ยนทีมให้เปลี่ยนตัว ซึ่งอันเนี้ยมันจะไม่เหมือนโปเกมอนตรงที่เปลี่ยนปุ๊บเราก็จะได้ turn อยู่ดีเหมือนแบบ ถ้าเราวางแผนที่ ดีๆนะฮะอย่างไอตัวนี้มาถึงใช้ skill ลดพลังตัวป้องกันแล้วก็เอาตัว damage โจมตีอะไรเงี้ยได้เลย หรือถ้าขี้เกียจสู้ก็หนีก็ได้ครับ escape เนี่ยจะใช้ item ในระหว่างต่อสู้ก็ได้แต่ละอันก็จะมีบอกเอาไว้ทำอะไร นี่อันนี้ก็เพิ่มความแม่นยำเพิ่ม attack เพิ่มพลังป้องกัน หรือใช้ไอ้กระบอกนี่จะเป็นกระบอก skill ครับ แล้วเมื่อกี้อีกอันหนึ่งอันสุดท้าย catch ก็จับมอนนั่นเองก็พยายามโจมตีให้มันเหลือเลือดน้อยที่สุดแล้วก็ติดค่าสถานะ ก็จะจับง่ายขึ้นนะครับ ไอตัว มาเลคิดเนี่ยที่ผมได้มาก็ ฟลุกได้มานะฮะอันนี้เราหนี แต่เกมนี้ จะมีโฆษณาขึ้นมาเยอะมากครับ ถ้าใครขี้รำคาญอาจจะหงุดหงิดได้ นะฮะ นี่ผมจะไปสู้กับ อ่อนแอให้ดูก่อนครับ เพราะว่าไอ้มังกรผมแม่งใกล้จะตาย กลัวสู้ไม่ไหว นี่จัดทีมอย่างนี้ก็ได้ จะไหวปะวะ สู้กับไอ้นี่เลยแล้วกัน เนี่ยเดินเข้าไปปุ๊บมันก็จะเจอ อันนี้มีมอน2ตัว โอ้โอ้แย่แล้ว เนี่ยครับผมก็จะเปลี่ยนไอ้ตัวนี้ มี skill Jungle Whip โจมตีและลด defense ศัตรูนะฮะ โอ้โดนแฟด เนี่ยครับเปลี่ยนแล้วก็โจมตี นี่โจมตีแล้วลดความแม่นยำของศัตรู skill ก็จะมี cooldown ไม่เท่ากันนะครับผม อย่างเนี้ย cooldown 2 turn ก็สลับเปลี่ยนตัวไป เพื่อรอ cooldown เนี่ยโอ้โดนโจมตีละ นี่มังกรผมก็ยิงให้ตายไปเลย Spore Shot นี่ ตายครับ แล้วก็เปลี่ยนกลับมา เนี่ยมันเน้นการใช้ combo ของทีม จัด formation ทีมดีๆนะฮะ ตัวไหนมี skill อะไรก็ลองดูกันให้ดีครับ เอาที่ผายแล้วมึน นี่ไอ เหมือนเดิมครับโอ้มึนโจมตีว่าวอีก miss อ้าว นี่ใช้ท่าแฟดครับแฟด มีโอกาสติดมึนไม่ติด โอ้โห แย่ละ มาลาคิด โจมตี Spore Shot เอาแล้วไงไม่ตาย เฮ้ยโดนมั่ง ไอ้ตรงนี้มีท่าเดียวกันเลย ไงดี Rainbow Beam ชนะมาได้อย่างวุดวิดเกือบตายครับ เนี่ยเวลาก็จะได้ค่า XP นี่แต่พอมันเต็มแล้ว มันก็จะอัพเลเวลไม่ได้อยู่ดีนะครับเลเวลจะไม่ขึ้นเราก็ต้องใช้หิน ที่ผมบอก เอ้าหลุดแล้วงั้น ไม่เป็นไรเข้าใหม่ <laughs> นี่ครับ มันก็จะ เอ้า เมื่อกี้ level up แล้วนี่ โหมันหลุดทีเสียเปล่าเลยนะครับ ถ้า level up ปุ๊บมันก็ต้องใช้ไอหินในพวกนี้อยู่ถ้าตามธาตุมันก็อัพได้เลยแม่งก็จะมีไอหิน rainbow เนี่ยครับ อัพได้ทุกธาตุ แล้วก็ไอตรงนี้จะเป็น arena ครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันรีนานไหม แต่ว่ามันจะไว้ปราบศัตรูแล้วก็จะได้ item ได้อะไรมาเหมือนสู้กับคนนะครับ ได้เงินรางวัลเกมนี้อย่างที่บอกเงินหายากมากครับ นี้ผม จะซื้อ แพ็กจับครับแพ็กจับ นี่ก็จะได้ แผ่นดิส แล้วก็เป็นในพวกกระบอกไว้ท่าโจมตีนะฮะ นี่อันนี้เรามียาเดี๋ยวผมจะ ฮิลเลยเนี่ยครับถ้าเรามี medicine เราก็ฮิลได้เลย ใช้1อันก็เลือดเต็มหลอด เดี๋ยวผมจะไปล่าบอสให้ดูครับ <laughs> จะไปจับ มันจะมีตำแหน่ง มอนนะฮะ อันนี้ถ้ามอนตามฉากก็ยิ่งไกลก็ยิ่งเลเวลสูง อยู่ไหนโอ้ทำไมมัน นี่แมวเราไม่เอาเราก็หนีไป เนี่ยครับเทคนิคก็คือ อย่าไปสู้ครับสู้แล้วเปลือง พลังงาน ไหนวะ ก็ เดินไปให้มันลงไอ้จุดแดงๆแล้วมันก็จะรี นี่เจอเหมือนลิซาโดเลยนะฮะ <laughs> หนีไปหนีไป เนี่ยตรงเนี้ยแม่งมีมังกรไฟอยู่แต่ว่าเลเวลสูงมาก เดี๋ยวไปดูหน้ามันพอครับถ้าเจอ หาค่อนข้างยาก เอ้าแมงกะพรุนตั้งงั้น เนี่ยมันก็ต้องเดินไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะ เจอ สัตว์เทพนะ <laughs> เนี่ยที่เหลือพวกตัวนี้มันก็แบบ งองแงง เนี่ยงองแงงมาก โอ้ทำไมมันไม่ลงให้เลยวะ โอ้โหเดินไกลอีก แลคคูน โอ้โหเนี่ยครับกดไปแล้วพักโฆษณาจะขึ้นมา กดสคิปไป นี่มังกรน้ำมันจะอยู่ตรงจุดที่ผมวิ่งไปนี่นะครับ ถ้าฟุกเจอก็จะโชคดีนี่ไงโผล่มาแล้วโคบอล แม่งเลเวลน้อยว่ะ เลเวลน้อยไม่อยากจับเลย ลองดูก็ได้ฮะอุตส่าห์ซื้อแพ็คจับมา เนี่ยตีแม่งเลย นี่ตรงนี้มีท่ามึน โอ้ไม่ติดอีก ข่วนโอ้โหข่วนซะแรงเลย แม่งไม่ติดมึนเซ็งเลยฮะ โอ้ถ้ามันไม่ติดสถานะมันจะจับได้ไหมเนี่ย มันไม่ติดสถานะผมว่าจับไม่ติดแน่เลย ลองจับดูครับขำๆติดนะลูก เขียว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 โอ้ยแม่งจับไม่ติดอีกแล้ว ตายห่าอีก โมโหฆ่าแม่งเลย เปลืองมากนะครับ ได้เลย นี่มังกรน้ำอยู่ตรงนี้ มังกรไฟจะอยู่จุดเอ้ย วิ่งไปจ้ะละ เนี่ยตามทางก็จะมีมอนให้จับซึ่ง ตัวพวกนี้ผมว่ามันก็ยังเฉยๆ ตรงนี้จะมีมังกรดินครับที่ผมได้จับได้มา แต่ก็ต้องเดินสุ่มไปเรื่อยๆ โอ้นี่มีมินิริวด้วยแต่ว่า ลองดู skill แล้วไม่ค่อยเท่าไหร่ เอา เดินเดินเดิน นี่คือเป้าหมายผมแม่ง จะจับมังกรให้ได้ <laughs> มันก็เลยยังเลิกเกมนี้ไม่ได้นะครับ ไอ้แม่ง มันไม่ลงในตำแหน่งที่มัน เจอเลยฮะ โฆษณามาอีกแล้ว นี่มังกรไฟสิ แม่งเอ้ย ก็ <laughs> นี่อะไรเนี่ย อามาดิโก้ นี่ตรงนี้มีมังกรดิน ไม่ติดไม่ออกครับ นะก็ใครชอบนะครับโปเกมอนผมว่าลองโหลดมาเล่นดูครับเพลินๆดี ไม่รู้ว่าพอปราบไอตัวแดงนี่ได้แล้วมันจะไปไหนต่อได้บ้างนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมก็ไปเล่นต่อให้จบ น่าจะใช้เวลาไม่นานสำหรับเกมนี้นะครับอันนี้นี่ตรงนี้ก็มีครับ ถ้าดวงดีก็จะเจอมังกรดิน นั่นไงไม่เจอ เฮ้ยทำไมผมดวงกลัวขนาดนี้เนี่ย <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอจบ การรีวิวเกม Dynamon เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อติดตามรับชมวิดีโอรีวิวเกมใหม่ๆจากผมได้ครับที่ Channel Mobilelooper นะฮะ เนี่ยผมก็เดินไปยังไม่เจอครับ มันเป็นมังกรหายาก นะฮะโอเคตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย นี่เจอนก แต่ผมมีแล้ว มาลองกันอีกรอบนึง <laughs> ติดนะ จับให้ติดเร็ว เฮ้ยเขียวได้แล้ว จับติดแล้วครับ มังกรน้ำ โคบอล